สวัสดีค่ะผมก็สวัสดีพี่น้องใบเตย
สวัสดีค่ะ ใบตอง
ในช่องน่ารัก Channel นะคะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ระหว่างทางที่จะกลับกรุงเทพนะ เรา
ใช่แล้ว
ก็เลยแวะกันที่อยุธยานะคะ เราก็อยู่กันที่วัด
ใช่ วัดท่าการองการ้อง
ร้องโอเคค่ะ
ร้อง
เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ
ไปดูกันใช่
นี่นะครับ ระดับน้ำเขากั้นไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เข้าวัดนะครับเนี่ย ระดับน้ำก็สูง ต้องคอยสูบน้ำออกนะครับเนี่ย แล้วประชาชน รอบนอกเขตวัดก็ท่วมต้องใช้เรือนะครับ มีกระสอบทรายกั้นไว้นะครับ กระสอบทราย เพื่อไม่ให้น้ำเข้าวัดนะครับเนี่ย มีชาวบ้านก็ช่วยกัน ใส่กระสอบทรายเพื่อไปกั้นน้ำบริเวณวัดนะครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ นี่ทางเข้าตลาดน้ำนะครับ น้ำท่วมมากข้างใน อันนี้ทางลงตลาดน้ำนะครับ สภาพน้ำท่วม จมน้ำหมดครับ นี่เดินลงมาแพ แพขายอาหาร นี่เป็นแพขายอาหารนะครับเนี่ย น้ำสูงมากเลย ไหลเชี่ยว แรงมากครับ นี่นะครับ แม่น้ำเจ้าพระยา นี่ครับบ้านริมน้ำก็จะ เจอสภาพ ท่วมแบบนี้นะครับเนี่ย น้ำไหลแรงมากเลยนะครับ เป็นน้ำเหนือที่ไหลลงมาแม่น้ำเจ้าพระยา
ฝั่งนู้นมันก็ลิ่งไปหมดแล้ว ก็เป็นที่เขาออกบ้านเข้ามา
อืม
นี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในวัดนะคะ แต่เรามีหุ่นยนต์หลายตัวเลยค่ะ
ใช่
น้องตองพาไปดูเลยค่ะ เขาก็จักรยานรุ่นเก่าๆนะคะ รถสำล้อถีบแล้วก็จักรยานเก่าๆ มาตกแต่งให้สวยงามเนี่ยบางบางคนที่จะไม่เห็นจักรยานรุ่นเก่าๆนะคะ ทุกคนก็จะนี่เลยแบบนี้เลย
อันนี้นะคะก็จะเป็นหุ่นยนต์นะคะที่ทำมาจากเศษเหล็กเยอะมากตรงนี้มี Iron Man ด้วย Transformer นี่ไงทุกคน Transformer ใช่ไหมเป็นน้อง
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
อันนี้ก็เป็นเศษเหล็ก แล้วก็อืมเอามาทำออกมาเป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะเยอะมาก
ใช่เยอะมากๆเลย
นี่ก็มีหลาย หลายตัวที่เราไม่รู้จัก <laughs> แล้วก็มีกัปตันอเมริกาด้วยแคปตัน ว้านี่ตัวใหญ่ทุกคน อู้แล้วก็มี The Hulk
โอ
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
้ ตัวใหญ่ไหมคะ ใหญ่มาก
คือเหมือนตรงนู้นเราจะอัปเกรดใหม่กว่า
ใหญ่กว่าอ่ะนั่งนั่งชิงช้าไหมคะ
นั่ง
นั่งชิงช้าหน่อยไหมคะ มีสนามเด็กเล่นอย่างนี้นะ
โอ้ย
ถ้าน้องลิงมานะชอบเลย
โอ้มันนั่งไม่ได้ปะ
ใช่ไหม ได้นั่งเลย ต่ำไปปะ
ต่ำไป
อ่าน่ะต่ำไปสำหรับใบตอง เพราะใบตองโตแล้ว อ่ะไปดูนั่นขอนไม้ด้วยไหม
ฮะ
นี่มีสนามเด็กเล่นนี่ไง เดินตรงไปค่ะ นั่นก็ชิงช้า โหหุ่นยนต์เยอะมาก เป็นวัด เป็นวัดที่มีหุ่นยนต์นั่งเลยค่ะ นั่งเลย
นั่ง
อ่ะ มาค่ะ
แกว่งเหรอ
แกว่งเลยค่ะ นี่
อันนี้เขาก็จะมี สนามเด็กเล่นด้วย มีชิงช้า แล้วก็มีม้าหมุนตรงนั้น
อ่า เจอของเล่นค่ะทุกคน ในวัดนะคะ มีของเล่นเยอะแยะมากมาย มีสไลเดอร์ อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ <laughs> มาโยก <laughs> แม่ไม่ต้อง ว้าว
หนูไม่ใช่เด็กแต่หนูก็ชอบ
หนูไม่ใช่เด็กแต่หนูก็ชอบ โอ้โห ถ้าน้องมาแล้วน้องยิ่งชอบเลยนะเนี่ย ทำไมไม่ได้พากันมาแวะเลยเนาะ ว้าว อืม หนูไม่ใช่เด็กแต่หนูก็ชอบ โอเค มาลง
พูดดิ
<laughs> หนูไม่ใช่เด็กแต่หนูพอแล้ว เวียนหัวแล้วมั้ง
โอเคหยุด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 
หยุดเองดิ
<laughs> จะเดินไปดูว่ามีอะไรอีกบ้างนะคะทุกคน แต่ต้องยกเท้านิดนึง
อืมยกยังไงอะ
มันหนีไม่ได้ มันหนีไม่ได้แล้วอะ
น้ำมันขึ้นมาฝนตกไปต้องวันไหนก็ได้
สักที
ไม่ตังทำมันตะเกียงนะทำบุญคนละยี่สิบบาท เพื่อจะได้สว่างสวัย อ่ะแล้วก็มาคนละขวดนี้นะคะ ให้พี่เตยน้องตองเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ อันนี้เราทำบุญใส่กล่องอธิษฐานขอให้เราเจอแต่สิ่งดีๆ อ่ะหยิบมาคนละขวดกับน้องก็ตั้งขวด
ตรงไหนอะ
เติมทุกวันเลยลูกวันละหน่อยละหน่อย อ่ะเปิดฝามันเปิดฝาอยู่แล้วอ่ะไปต้องเติมก่อนเลยลูก
เติมยังไงอะ เทเหรอ
เทไม่ต้องหมด
อย่าเดอย่าดับเทียนเอ้ยอย่าดับ
เทข้างๆเลยลูก
ขอเชิญทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะเจ้าค่ะ ตามกำลังศรัทธาเจ้าค่ะ ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะเจ้าค่ะ ตามกำลังศรัทธาเจ้าค่ะ ขอเชิญทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะเจ้าค่ะ
อืม
ตามกำลังทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะเจ้าค่ะ ตามกำลังศรัทธาเจ้าค่ะ ขอเชิญทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะเจ้าค่ะ ตามกำลังศรัทธาเจ้าค่ะ ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะเจ้าค่ะ ตามกำลังศรัทธาเจ้าค่ะ ขอเชิญทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะเจ้าค่ะ ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะเจ้าค่ะ ตามกำลังศรัทธาเจ้าค่ะ
เดินผ่านมานะเดี๋ยวจะมีตรงนี้
ขอเชิญทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะเจ้าค่ะ
อ่ะ เดินไปค่ะ
ตามกำลังศรัทธาเจ้าค่ะ
ค่าน้ำค่าไฟตามจิตศรัทธา ให้กับทางวัดด้วยนะครับ ขอให้มีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับทำบุญค่าน้ำค่าไฟตามจิตศรัทธา ให้กับทางวัดด้วยนะครับตามจิตศรัทธา ให้กับทางวัดด้วยนะครับ ขอให้มีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงทุกๆคนนะครับ
โลงศพสะเดาะเคราะห์ต่ออายุให้กับตัวเอง เชิญด้านอายุให้กับตัวเอง เชิญด้านนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอเชิญทำบุญ ถวายโลงศพ
นี่ค่ะเขาก็เอาถังนะตองเตยเนาะต่างๆมาทำเป็น โต๊ะนั่งเป็นร้านอาหารนะ โอ้วันนี้อย่างเงี้ยป้าจิมชอบแน่เลย นี่ก็เป็นที่ฉายหนังสมัยก่อนนะ ฉายหนังกลางแปลง
ค่ะสำหรับวัดท่าการ้องนะคะ ก็น่าเที่ยวมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
เราก็มาแล้วก็เราก็สามารถไหว้พระได้นะคะ แบบนี้ใคร่ที่มาอยุธยานะคะ
ใช
ก็อย่าลืมมาวัดนี้กันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราขอเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะในคลิปหน้าค่ะนุ่นก็
ไลค์กดแชร์กด subscribe น้องไปต่อพี่เจด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย